อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ Sumitomo HS 210 รุ่น 6 ครับคุณผู้ชม งานนี้เจองาน ตักดินทรายครับผู้ชม ค่อนข้างจะตักง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับตัวดินทรายนะครับ จัดเต็มกล่องกันทุกคันครับ เดี๋ยวจะลองนับตักดูนะครับว่า6ล้อนี่ใส่ไปกี่ตักนะครับผู้ชม อ่ะตักแรกครับ <coughs> ตัก2แล้วนะครับ ตักที่3ครับ ตักที่4ครับ โอ้ จัดท่าตักเต็มกล่องครับผู้ชม โอ้ ไม่กิ๊กเลยผู้ชม ตัวนี้ก็ใช้เป็น เครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับ พิกัดบล็อกหรือว่ารหัสเครื่องก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผู้ชม โรลเลอร์7ตัวครับ ข้างบนนี้ใช้เป็นโรลเลอร์เหมือนกันนะครับไม่ได้ใช้เป็น carrier ใบ track อยู่ที่80เซนครับขนาดปุ้งกีอยู่ประมาณ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ เอ๊ะตัวนี้นี่210 1คิวไหมเนาะหรือว่าเท่าไหร่นี่ แต่ว่าปุ้งกีไม่ใหญ่นะผู้ชม สำหรับพิกัด210นะครับ เอ๊ะ มีเข้ามาอีกไหม6ล้อ เดี๋ยวลองเข้าไปสอบถามทาง โชเฟอร์ดูแล้วกันนะครับ โอ้ ไม่ถอดด้ามคุณผู้ชม แกจะว่างคุยไหมเนาะนี่210สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าจากชั่วโมงเหรอครับขั้นนี้
8,700แล้วครับ
8,700ป่ะครับ อ๋ออันนี้เป็นรุ่น6นะครับเนาะ
ก็เป็นรุ่นหาบ่ครับ
รุ่น5บ่210มันเป็นรุ่น5ป่ะครับ
มันติดซื่อ
อ๋อติดป่ะครับ อ๋อ
ติดซื่อ
ที่จริงนี่มันเป็นรุ่น5เนาะ200นะครับ
แม่นครับ
ล้อรถดำ <laughs> โอ้ผู้ชมครับเป็นSH 200นะครับผู้ชม ติดสติกเกอร์เป็น210นะครับเป็น F5 นะผู้ชมไม่ใช่ F6 นะครับ ติดสติกเกอร์เป็น F6 เลยนะฮะ 8,700 ชั่วโมงครับสำหรับ HS 200 คันนี้นะครับ <laughs> โอ้ สวดทรงองค์เอวของเขาครับ นี่เลยครับ ติดสติกเกอร์ใหม่ครับเป็น HS 210ครับแต่ว่าความจริงแล้วก็คือรุ่น5นะครับ200รุ่น5ครับ ก็ ตอนนี้ก็คือรอ รถดำเข้ามาเอาดินนะฮะ เอาครับมี Mitsubishi Fuso พี่หลงเข้ามาคันหนึ่งครับ220เทอร์โบครับผู้ชมสอบถามไปยังทางโชเฟอร์ดูแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยแหละฮะที่ดิ้น ลมให้เราได้ดูกันนะฮะ สุดยอดในพลังเหมือนกันครับสำหรับ พี่หลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่า ทีมงานนี้เนี่ยใส่ไปกี่ตักนะครับสำหรับ10ล้อ6ล้อนี่ใส่ไป5ตักเด้อผู้ชม มาดูกันซิว่า10ล้อจะใส่กันไปกี่ตักนะฮะ อ่ะตักแรกครับ ตักที่2นะครับ ตักที่3ครับ ตักที่4ครับ 5ตักแล้วครับ6ตัก ค่อนข้างเร็วครับผู้ชม7ตัก Sumitomo เนี่ยค่อนข้างเร็วครับทั้งตัว130แล้วก็ตัว200นะครับ8ตักแล้วนะฮะ9ตัก โอ้ใส่9ตักครับผู้ชม ไปแล้วฮะ สำหรับ Sumitomo นะครับ HS 200นะครับ เป็นรุ่น5นะครับผู้ชม200รุ่น5แต่ว่าติดสติกเกอร์เป็น210รุ่น6นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu เองครับ ไม่ทราบพิกัดบล็อกนะครับ ใช้เป็น roller ทั้งหมดเลยครับข้างล่าง7ตัวข้างบน2ตัวนะครับ ไซส์ปุ้งกี่อยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ boom arm มีเสริม3แฉกนะฮะ ใบแท็กก็กว้างอยู่ที่80เซนครับเป็นไซส์มาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับ เดินรายแยกมาจากโรงงานครับพร้อมเจาะหัวแยกได้ทันทีนะฮะ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับหัวแยกได้ทันที ตอนนี้ก็ 8,700 ชั่วโมงแล้วครับผู้ชม น้ำหนักตัวก็อยู่20 ตันนะฮะ คันนี้ก็มี การแต่งกระจกนาซาด้วยนะฮะผู้ชม อ่ะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรถ่ายแล้วนะฮะในระหว่างที่ แมคโครรอ10 ล้อนะฮะ ก็นี่แหละฮะจอดนิ่งแบบนี้เลย รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช.วัชรพลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าลาละครับคุณผู้ชม